ถัดไปเป็นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความเย็นแบบเป็นแอร์ตู้เย็นตู้แช่ทั้งหลายคือหัวข้อนี้กับหัวข้อหน้านี่นะ หมายถึงบทหน้าเนี่ยบทเรื่องระบบทำความเย็นเนี่ยพื้นฐานมันคืออันนี้หมดนะครับความวัฏจักรการทำความเย็นแบบอัดไอนะครับหรือว่า vapor compression cycle นะครับ นะมันแปลตรงตัวเลยอันนี้ thermo ก็สอนนะครับ thermo ก็สอนวิชาแอร์ก็สอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปทบทวนด้วยนั้นในนี้จะพูดเร็วๆนะครับ อุปกรณ์4ตัวของเรานะครับก็มีคอยล์เย็นนะครับคอมเพรสเซอร์คอนเดนเซอร์แล้วก็วาล์วลดความดันนะครับ เวลาพิจารณาเนี่ย ก็แนะนำว่าพิจารณาเป็น2ระดับความดันไปเลยนะครับ นี่ ผ่าครึ่งไปเลยครับผ่าครึ่งตรงเนี่ยวาล์วลดความดันกับคอมเพรสเซอร์นี่แหละ แล้วก็มองว่าอันนี้เป็นครึ่ง ครึ่งบนเป็นครึ่งของความดันสูงครึ่งล่างเป็นครึ่งของความดันต่ำนะครับ ผมอธิบายเร็วๆนี้นะตัวนี้นะก็คือคอยล์เย็นที่อยู่ในห้องเรานะครับ fan coil unit นะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย นะครับ ส่วน ผมอธิบายโดยมองแอร์เป็นหลักแล้วกันนะ แล้วก็ส่วน3ตัวนี้ครับคอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนวาล์วลดความดันเนี่ยมันจะอยู่ในตู้ condensing unit ข้างนอกคือตู้นี้ นะครับ ถ้าเป็นตู้เย็นเนี่ยไอตัวนี้ก็คือภายในตู้เย็นเราอะนะครับไอตัว ผนังตู้เย็นก็จะมีไอคอยล์เย็นเนี่ยพันเป็นแบบขดอยู่รอบๆส่วนคอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนวาล์วลดความดันเนี่ย ไอชุดนี้ก็จะอยู่หลังตู้เย็นนะครับเมื่อก่อนเราจะมองเห็นเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้หลังตู้เย็นเขาก็เอาฝาปิดไปหมดแล้วนะครับ อ่ะผมก็จะเริ่มอธิบายด้วยอันนี้เขากำหนดจุดเป็นอันนี้ใช่ไหม1 2 3 4นะครับ ผมถนัดอธิบาย4ไป1ก่อนนะ ตัวนี้คือ fan coil unit ที่อยู่ในห้องเราใช่ไหมครับเราเอาลมกลับก็คือลมในห้องเราใน25 องศาความชื้น 50% อ่ะดูดเข้าไปนะครับ น้ำยาที่วิ่งในนี้ขอให้นึกว่าในเส้นนี้น้ำยาเป็น5 องศานะขอให้จำแบบนี้นะ นั้นอากาศที่ดูดเข้าไป25 องศานะครับมันร้อนกว่าน้ำยาที่อยู่ในท่อ5 องศาใช่ไหมความร้อนก็ถ่ายเทจาก25 องศาเข้าไปสู่น้ำยา ที่ อยู่ในท่อนะครับณจุดที่4เนี่ยน้ำยามันจะเป็นของผสมอุณหภูมิต่ำความดันต่ำนะครับ ของผสมแปลว่าอะไรกำลังเปลี่ยนสถานะใช่ไหมมีของเหลวกับไออยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้ความร้อนที่มันดูดเข้าไปเนี่ยดูดซับเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ส่วนที่เป็นของเหลวอะครับ ระเหยกลายเป็นไอนะครับเขาก็ออกแบบว่าตอนที่น้ำยามันวิ่งขดไปขดมาอยู่ในคอยเนี่ยนะจนกระทั่งออกเนี่ย ออกตรงนี้เป็นไออิ่มตัวที่ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำนะครับ คือระเหยของเหลวระเหยกลายเป็นไอหมดพอดีครับณทางออกเนี่ย งั้นจุดที่1ก็จะเป็นตามทฤษฎีก็จะเป็นไออิ่มตัวความดันต่ำอุณหภูมิต่ำนะครับ ตลอดทางตรงนี้มันคือ5องศานะ แต่ว่ามันดูดซับความร้อนไปแล้วนะครับความร้อนเอาไปใช้ในการเปลี่ยนสถานะของส่วนที่เป็นของเหลวนะครับจนการมันกลายเป็นไอหมดพอดีนะครับ ถึงแม้มันจะมีอุณหภูมิ5องศาแต่มันดูดซับความร้อนจากในห้องเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ มันก็จะต้องเอาความร้อนที่มันดูดซับจากห้องเราอะ ไปทิ้งข้างนอก แต่ว่าข้างนอกอุณหภูมิ30กว่าใช่ไหมมีตรงนี้เพิ่งจะ5องศาเองเนี่ยมันจะไปทิ้งยังไงล่ะครับ ก็เลยต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าคอมเพรสเซอร์มานะครับ คอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่ยกความดันครับ เห็นไหมกระโดดข้ามจากความดันต่ำไปความดันสูงครับคอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่ยกความดันครับ แต่จะยกไปทำไมก็คือจริงๆจุดประสงค์คือต้องการยกความดันเพื่อยกอุณหภูมินะครับ จาก5องศาตรงนี้มันจะยกขึ้นไปที่ประมาณ 5-60 องศานะครับเอาจำเลขง่ายๆก็เป็น50ก็แล้วกัน สมมุติขึ้นไปตรงนี้มันจะกลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะครับที่อุณหภูมิสูงความดันสูงนะครับ อุณหภูมิก็ ลองจำเลข50เอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ก็แปลว่าอ้าวไอน้ำยา5องศาที่รับความร้อนจากในห้องตอนนี้มันร้อนกลายเป็น50องศาไปแล้วนะครับ มันก็พร้อมที่จะไประบายความร้อนทิ้งสู่สิ่งแวดล้อมแล้วไง สิ่งแวดล้อมอุณหภูมิ30กว่าใช่ไหมแต่ว่าน้ำยาถูกยกอุณหภูมิมาเป็น50ไปแล้วอ่ะมันก็ระบายความร้อนทิ้งได้นะครับ พอระบายความร้อนทิ้งไปปุ๊บ ตรงนี้เป็นไอร้อนยิ่งยวดนะครับ50องศา มันก็จะลดความรุนแรงของมันใช่ไหมลดระดับพลังงานของมันจากไอร้อนยิ่งยวดมาเป็นไออิ่มตัว แล้วก็ ไอจะเริ่มควบแน่นนะครับ กลายเป็น ของผสมอิ่มตัวนะครับ คอนเดนเซอร์ก็เป็นคอยล์เหมือนกันนะครับมันก็เป็นคอยล์ขดไปขดมาเหมือนกันนะเหมือนคอยล์เย็นเลยนะครับ แต่แล้วก็มีพัดลมเป่าระบายความร้อนอยู่ใช่ไหมเรานึกออกเนาะข้างนอกมันก็จะเป็นลมร้อนๆพ่นๆอยู่นะครับ จริงมันก็คือการดูดเอา อากาศในบรรยากาศนั่นแหละ วิ่งมารับความร้อนนะครับอากาศในบรรยากาศมัน30แต่ว่าน้ำยาไอน้ำยาที่อยู่ในคอยล์ร้อน50เพราะฉะนั้น ไอ้บรรยากาศรอบๆก็จะมาพาเอาความร้อนทิ้งไปนะครับ ไอตัวไอน้ำยาก็สูญเสียพลังงานไปนะครับก็ลดระดับจากไอร้อนยิ่งยวดมาเป็นไออิ่มตัวเป็นของผสมอิ่มตัวแล้วก็ เขาดีไซน์ว่าณทางออกตรงจุดที่3เนี่ย เป็นของเหลวอิ่มตัวความดันสูง นะครับ โอเคไหมครับ ก็เท่ากับว่าตอนที่มันอยู่ตรงนี้มันจะกลายเป็นของเหลว อิ่มตัวอุณหภูมิ 50 องศานะครับ อุณหภูมิสูงนะครับ แต่มันคายความร้อนทิ้งออกจากตัวมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ ระดับพลังงานของมันอ่ะพร้อมที่จะเข้ามารับความร้อนในห้องแอร์ใหม่แล้วนะ แต่ว่าเนื่องจากตัวมันเองอุณหภูมิ 50 องศาอยู่เลย จะทำไงให้มันลดลงมาเป็น 5 องศาได้นะครับ ก็เลยต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวที่ 4 ทำหน้าที่ตรงข้ามกับคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่เพิ่มความดันเพื่อเพิ่มอุณหภูมิ ไอตัววาล์วลดความดันก็จะทำหน้าที่ ลดความดันเพื่อลดอุณหภูมินะครับ อุปกรณ์ลดความดันก็คือหาอะไรสักอย่างไปขวางทางไว้หรือบีบท่อให้ตีบก็ได้นะครับ เพื่อให้น้ำยามันไหลยากๆ พอมันไหลยากก็ความดันก็ตก พอความดันตกอุณหภูมิก็ตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาวาล์วลดความดันไปขวางทางไว้นะครับ อุณหภูมิจาก 50 ก็เลยจะลดลงเหลือ 5 องศาได้นะครับ แต่ด้วยนั่นแหละมันคงอยู่ในรูปของเหลวไม่ได้ก็จะมีบางส่วนแฟลชกลายเป็นไอไปนะครับ พอแฟลชกลายเป็นไอไปตรงนี้ก็จะมีทั้งของเหลวและไอผสมกันอยู่ก็กลายเป็นของผสมนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิมาที่ 5 องศาแล้วนะ ก็พร้อมที่จะวิ่งเข้าคอยล์เย็นเพื่อดูดซับความร้อนจากในห้องแอร์ใหม่ละนะครับ มันก็จะวนๆไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นตู้เย็นก็อธิบายอะไรคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ความร้อนที่คายทิ้งหลังตู้เย็น อันนี้คือความร้อนที่ดูดจากภายในตู้เย็นอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ด้วยความเมื่อกี้ ด้วยความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเมื่อกี้จริงๆ ถ้าเราจะวิเคราะห์ พฤติกรรมของมันอ่ะเราก็จะวาดบนเนี่ยครับ TS diagram นะครับ หรือว่า PS diagram นะเพื่อใช้อธิบายพฤติกรรมบนวัฏจักรอัดไอนะครับ เวลาเราสร้างก็เนี่ยครับสองระดับความดันนะครับ แล้วก็ จุดที่ 1 เป็นไออิ่มตัวความดันต่ำนะครับ1ไป2เนี่ยจริงๆ ถ้าตาม thermo คือ1ไป2คอมเพรสเซอร์เป็น isentropic process นะครับ แล้วก็ไปจบที่ระดับความดันสูง2มา3เนี่ยเป็นคอนเดนเซอร์ใช่ไหมคายความร้อนออกไป จุดที่ 3 ก็จะสมมุติว่าจบที่ของเหลวอิ่มตัวความดันสูงนะครับ แล้ว3มา4เนี่ยเป็นวาล์วลดความดันนะครับ ก็ถือว่าเป็น throttling process throttling process ก็คือ enthalpy คงที่นะครับ โอเคไหม ก็ มันก็จะวาดบน PS diagram TS diagram ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเรารู้ enthalpy ทุกจุดอ่ะเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ได้ว่ามันความร้อนที่คายทิ้งที่คอนเดนเซอร์เป็นเท่าไหร่ ความเย็นที่คอยล์เย็นดูดซับเข้ามาได้เป็นเท่าไหร่นะครับ งานที่เราต้องใส่ที่คอมเพรสเซอร์เป็นเท่าไหร่เนี่ยถ้าเรารู้ enthalpy ครบทั้ง 4 จุดเนี่ยมันวิเคราะห์ได้เลยนะครับ เนี่ยครับทำความเย็นใช่ไหม ความเย็นที่ทำได้ก็คือช่วงนี้นะครับ เกิดจาก enthalpy 1 กับ 4 ลบกัน อันนี้เป็น enthalpy ของ ของฝั่งน้ำยานะของฝั่งน้ำยานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเห็น ตอนตรวจวัดว่าความเย็นที่ แอร์ทำได้เนี่ยมันจะไปวัดฝั่งอากาศฝั่ง air side แต่อันนี้มันเป็นฝั่งน้ำยานะครับเป็น refrigerant side นะครับ ไอ้ที่เราเห็น enthalpy ตรงนี้เป็น enthalpy ของน้ำยาหมดเลยนะครับที่สภาวะต่างๆพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นความเย็นก็เป็นช่วงนี้ ถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์ใช้กำลังเท่าไหร่ก็เป็นช่วงนี้นะครับ เวลาเราคำนวณ COP หรือว่าสมรรถนะของระบบก็คือเอาสิ่งที่เราอยากได้นะคือความเย็นนะครับหารด้วยสิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปก็คืองานที่เราป้อนให้คอมเพรสเซอร์นะครับก็คือเอาผลต่างตรงนี้ตั้งหารด้วยผลต่างตรงนี้นะครับ ก็ได้ละ COP เป็นเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ผมพูดทบทวน thermo อีกนิดนึงนะครับเรารู้ว่า พื้นที่ใต้กราฟของ TS diagram อ่ะมันคือความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเส้น 14 นี่ใช่ไหม41 นี่ใช่ไหม พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับจริงมันก็คือ QL นะครับคือความเย็นที่ คอยเย็นดูดซับไปได้นะครับส่วนพื้นที่ใต้กราฟ ของช่วง คอยล์ร้อนนะครับ พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะ ก็จะเป็น QH นะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นความร้อนที่คายทิ้งที่คอนเดนเซอร์นะครับ ส่วนต่างของมันนะครับส่วนต่างของมันก็คือพื้นที่ที่เหลืออยู่ในกรอบนี้ใช่ไหม พื้นที่ที่เหลืออยู่ในกรอบนี้นะก็คือ กำลังที่คอมเพรสเซอร์ใช้นะครับ ในแง่ของการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเราอยากให้กรอบนี้เล็กๆนะครับเราอยากให้กรอบนี้เล็กๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่2ทางคือ ยกเส้น 41 ให้สูงขึ้นนะครับก็คือยกความดันยกอุณหภูมิด้านต่ำให้สูงขึ้น ส่วน ด้านเส้นบนเนี่ยเราอยากจะให้มันต่ำลงก็คือ เราจะลดความดันหรือว่าลดอุณหภูมิด้านสูงลงนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการประหยัดพลังงานของแอร์เนี่ย ก็จะมี2กลุ่ม ที่เราจะพูดถึงบ่อยๆคือ2กลุ่มนี้แหละ ยกความดันหรืออุณหภูมิด้านต่ำขึ้น หรือว่าลดอุณหภูมิหรือความดันด้านสูงลงมานะครับเพื่อให้กรอบเนี่ยมันเล็กที่สุดนะครับ ก็ วัฏจักรจะได้กินกำลังน้อยที่สุดนะครับ โอเคไหม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานระบบอัดไอนะครับ